หมูกระทะหลักร้อยวิวหลักล้านที่โกรกพระนครสวรรค์ หมดถาดเนี่ยครับ 599 เริ่มกันเลยครับทุกคน มีสาหร่ายด้วยครับผม ของโปรดเลย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มหมูกระทะก่อนนะครับ มาครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ตับ กินไปชมวิวไป ที่ร้านมีระบบสั่งอาหารผ่าน QR code นะครับ ส่วนเครื่องดื่มไม่ต้องกลัวมีครบครัน ที่นี่คือไร่ชมดาวแคมปิ้งหมูกระทะนะครับ อยู่ที่บ้านเนินศาลาใกล้กับเขาถ้ำพระ จะมองเห็นวนอุทยานแห่งชาติเขาหลวงเลยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่ม ที่ร้านก็จะมีอาหารครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียว ส้มตำ ลาบ หมูจุ่ม หมูกระทะ และหมูกระทะเริ่มต้นที่ชุดละ 120 บาท พูดได้เลยครับว่าบรรยากาศนี่มันเกินราคาหมูกระทะจริงๆครับ ความอร่อยนี่การันตีมาจากร้านหมูจุ่มสุดซอยชื่อดังของนครสวรรค์เลยครับ วอล์กอินเข้ามาได้เลย ที่ร้านมีประมาณ 40 โต๊ะครับ บรรยากาศนี่โคตรฮีลใจเลยครับทุกคน